พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพมาตรา 3 กำหนดให้ประเภทและขอบเขตบริการสาธารณสุขในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าครอบคลุมถึงบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ดังนั้นการสนับสนุนให้เกิดบูรณาการร่วมบริการระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิในการเลือกรับบริการได้รับการรักษาฟื้นฟูสุขภาพและดูแลสุขภาพผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตและผู้พิการ เกิดการอนุรักษ์ภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นระบบบริการสุขภาพที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืน เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลมีบันทึกเล่าถึงชายผู้หนึ่งนามว่าชีวกะกุมารภัจผู้ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในวิชาแพทย์และเราได้เรียกวิชาแพทย์ที่ท่านใช้ว่าวิชาแพทย์แผนโบราณ สำหรับประวัติศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นนั่นก็คือในสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวการแพทย์แผนตะวันตกเริ่มเข้ามามีบทบาทในการรักษาผู้ป่วยในสยามประเทศ และในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเกิดอหิวาตกโรคระบาดไปทั่วจนเป็นที่มาของการจัดตั้งศิริราชพยาบาลและทรงโปรดให้มีการเรียนการสอนการรักษาทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนตะวันตกร่วมกันและได้จัดพิมพ์ตำราสำหรับโรงเรียนแพทย์เป็นครั้งแรก จนถึงในสมัยรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีการจัดตั้งสมาคมโรงเรียนแพทย์แผนโบราณขึ้นที่วัดโพ และก่อตั้งโรงเรียนอายุรเวชวิทยาลัยขึ้นในเวลาต่อมา จากภูมิปัญญาที่ได้สั่งสมสืบทอดกันมาอย่างยาวนานวันนี้วิชาแพทย์แผนไทยคือส่วนหนึ่งของระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่ให้บริการผสมผสานร่วมกันกับระบบบริการแพทย์แผนปัจจุบัน
เราจัดสรรงบประมาณสำหรับการแพทย์แผนไทยตั้งแต่ปีงบประมาณ 2550 นะตอนเริ่มต้น ได้รับงบประมาณประมาณ 28 ล้านนะครับนะณปัจจุบันเนี่ยปี 56 57 เนี่ยเราจะมีงบประมาณในการสนับสนุนประมาณ 400 ล้านบาทต่อปี มันก็เป็นนโยบายที่สำคัญที่เราอยากจะเห็นการผสมผสานกันนะเราคงต้องใช้จุดแข็งของการแพทย์แผนไทยเนี่ยไปเติมส่วนขาดของระบบของการแพทย์ตะวันตกนะ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยเรามีหลักประกันสุขภาพ ถ้วนหน้าขึ้นโดยที่รัฐได้สนับสนุนผ่านมาที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็เราก็คิดว่าเรื่องการแพทย์แผนไทย เป็นองค์ความรู้ที่ดีที่มีประโยชน์กับประชาชน จึงกำหนดในสิทธิประโยชน์ แล้วก็มีการจัดสรรตามรายหัว ปัจจุบันนี้ได้รับการสนับสนุน 8 บาท 20 สตางค์ต่อคนต่อปี
จากจุดเริ่มต้นของระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ที่ทำให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการเข้าถึงการบริการ การรักษาพยาบาล การส่งเสริมสุขภาพ และการฟื้นฟูสุขภาพอย่างเท่าเทียมกัน จนกลายเป็นระบบสุขภาพที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสุขภาพมากที่สุด วันนี้ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าของคนไทยได้เพิ่มบริการแพทย์แผนไทยเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการรักษาพยาบาลมากยิ่งขึ้น
ที่จังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทย จังหวัดมหาสารคาม นอกจากแผนกแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลมหาสารคามที่เปิดให้บริการแล้ว ที่แผนกผู้ป่วยนอกก็มีการจัดพื้นที่ให้บริการแพทย์แผนไทยแก่ผู้ป่วยผู้มารับบริการด้วยเช่นกัน เพื่อช่วยผ่อนคลายผู้มารับบริการ และให้คำปรึกษาในเรื่องการใช้ยาสมุนไพร
เอายาทั้งหมดนี้นะคะ
เช่นเดียวกับที่โรงพยาบาลท่าโรงช้าง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประชาชนสามารถเลือกรับบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันได้ โดยเฉพาะงานแพทย์แผนไทย ซึ่งเปิดให้บริการแบบองค์รวม ที่ดูแลตั้งแต่เรื่องอาหาร การส่งเสริมสุขภาพ งานรักษาพยาบาล เช่น นวดไทย นวดประคบ อบสมุนไพร อาบสมุนไพร สูบสมุนไพร และฟอกสมุนไพร ให้แก่ผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยอัมพฤกษ์ อัมพาต ผู้พิการ
เป็นกระดูกทับเส้นครับ เจ็บใต้น่อง จากเอวลงน่อง กินยาหมอหลวงมันไม่ดีขึ้นเนี่ย ซึ่งหมอหลวงก็แนะนำไว้มาบำบัดเอง ซึ่งอันนี้มาได้20 วันมันดีขึ้น
คุณยายกำแหงศรีทับเป็นชาวบ้านป่าร้างในอำเภอสว่างแดนดิน คุณยายมีอาการป่วยเป็นเหน็บชาที่มือและเท้า แขนขาไม่มีแรง วันนี้ลูกสาวคุณยายจึงพามาหาหมอที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ที่แผนกผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยสามารถเลือกรับบริการแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนปัจจุบันก็ได้
คุณยายเป็นอะไรมาคะยายลองกำค่ะกำทีละข้างนะคะทีละข้างค่ะทีละข้างทีละข้าง
แต่วันนี้ดูเหมือนคุณยายจะมีอาการชามือและเท้ามากกว่าปกติ คุณยายจึงได้รับการตรวจจากคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันร่วมด้วยอีกทาง ซึ่งนั่นก็เป็นข้อดีของระบบบริการที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ซึ่งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันผสมผสานองค์ความรู้ร่วมกัน
ยายก็เป็นมือชาเนาะ หมอส่งมาตรวจเลือด คุณหมอใจดี ยายชอบคุณหมอ
ที่จังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทย จังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต้ากำลังเดินทางไปพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยอยู่ไฟเพื่อดูแลหญิงหลังคลอดใหม่ นี่เป็นปฏิบัติการเชิงรุกที่ช่วยให้ผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินทางมาสถานบริการ ก็เข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาดูแลและฟื้นฟูสุขภาพด้วยแพทย์แผนไทย
เวลาเราหลังคลอดเนี่ยเจ้า ก็มันทำให้เรารู้สึกจะได้ละเจ้ามัน ร่างกายเรามันจะได้นี่น้อยนึงเจ้า
คุณยายเองปัตตราคะ ก่อนหน้านี้เมื่อ 8 เดือนก่อน คุณยายป่วยด้วยอาการเส้นยึดรั้ง ทำให้ไม่สามารถเดินหรือยืดแขนขาได้ แต่หลังจากการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังปทุม นานถึง 8 เดือนเต็ม ทำให้คุณยายเองกลับมาเดินได้เป็นปกติอีกครั้ง
ตำอิดก็ว่าปวดหลังปวดขาปวดขึ้นมาปวดขึ้นมาหอดงอนหอดพี่ล่ะ มันขางอขาติดนั่นแหละ พับเข้ามาจั่งซี้มันเดินบ่ได้มานวดแผนไทยก็เป็นหูบอ่อน ได้เหยียดขาเหยียดแข้งคอยดึงคอยยืดออก ลูกก็นวดหมอก็นวดอยู่จั่งซี้แหล้วเดินได้แล้ว ดีใจแล้ว ผู้ใดก็ว่าแต่คนตายคืนก็คืนมาแล้วพะนะ
มาต้มกินทุกมื้อนะครับ กินเยอะๆกินเยอะๆเศร้าเด้อให้กินหลายกินไปเรื่อย แดดนึงบัดนี้เฮามาต้มกินทุกเช้าทุกแลง
สิทธิในการไปใช้บริการด้านสุขภาพเนี่ยจริงๆขณะนี้เนี่ยเรามีทั้งยาแพทย์แผนไทยซึ่งเป็นยาที่ได้รับการ ยอมรับบรรจุใน เป็นรายการของบัญชียาหลักแห่งชาติ มีบริการที่ เรื่องของการนวดที่เป็นใช้ศาสตร์ของแพทย์แผนไทยนั้นต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นบริการที่มีประโยชน์กับประชาชนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็อยากให้บุคลากร ทางการสาธารณสุขได้ให้ความสนใจไปศึกษาดูว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประชาชนของเราอย่างไรบ้างนะครับนะแล้วก็พยายามส่งเสริมให้มีการใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทย
การดูแลสุขภาพที่จะให้คุณภาพชีวิตที่ดีที่ยั่งยืน นะครับทุกคน ใฝ่หาครับ เพราะฉะนั้นการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยผมเชื่อว่าภูมิปัญญาบ้านเราเหมาะสมกับ คนไทยเรา ยังมีประโยชน์ยังมีที่ใช้หน้าที่เราคือทำอย่างไรครับที่จะแปลง สาระจากอดีต ให้สามารถที่จะตอบโจทย์ให้พวกเรามีความเข้าใจที่จะนำมาใช้เป็นประโยชน์ด้วยความมั่นใจ
วันนี้ ระบบหลักประกันสุขภาพของคนไทยกำลังก้าวไปอีกขั้น ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกรักษาพยาบาลด้วยแพทย์แผนไทย ซึ่งครอบคลุมทั้งบริการนวดไทย นวดประคบ อบสมุนไพร เพื่อลดอาการปวด ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยอัมพฤกษ์ อัมพาต ผู้พิการ ฟื้นฟูสุขภาพแม่หลังคลอด ทำให้ประชาชนที่แม้จะอยู่ในที่ห่างไกล ก็มีทางเลือกในการรักษาเข้าถึงบริการมากยิ่งขึ้น เราเชื่อว่าการแพทย์แผนไทยคือความเรียบง่าย เป็นธรรมชาติบำบัดที่เข้ากับวิถีชีวิต และสอนให้เรารู้จักพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพ ที่เราทุกคนควรภาคภูมิใจกับภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย